ไปดูความคืบหน้าในการปฏิรูปประเทศกันบ้างนะคะคณะนักศึกษาหลักสูตรจิตวิทยาความมั่นคงรุ่นที่ 115 จากวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรนะคะได้มีการเสนอแผนการปฏิรูปประเทศจากแนวคิด Metabolic Process นะคะโดยเสนอให้บูรณาการร่วมกับฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติแล้วก็ฝ่ายตุลาการด้วยกันเพื่อที่การปฏิรูปประเทศตามแผนของคณะรักษาความสงบแห่งชาติค่ะติดตามได้จากรายงานพิเศษของคุณศิรวิทย์ชัยเกษมค่ะ
การเข้ามาของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ซึ่งมีจุดประสงค์หลักคือการปฏิรูปประเทศอันมีภารกิจนานาประการที่ต้องเร่งดำเนินการส่วนหนึ่งได้มอบหมายให้นักศึกษาหลักสูตรจิตวิทยาความมั่นคงรุ่นที่ 115 แห่งวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรหรือวปอ.ซึ่งมีความรู้ความชำนาญในหลากหลายอาชีพได้ศึกษาวิจัยตามแผนการปฏิรูปประเทศของคสช.กลุ่มนักศึกษาหลักสูตรจิตวิทยาความมั่นคงรุ่น 115 ได้นำเสนอแผนการปฏิรูปประเทศในงานสัมมนาวิชาการก้าวข้ามวิกฤตประเทศไทยที่วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรโดยใช้ชื่อว่าสจว 115 Strategic Roadmap ซึ่งได้แนวคิดมาจาก Metabolic Process เป็นแนวคิดที่นิยมใช้ในศาสตร์ด้านวิศวกรรมเคมีโดยอาศัยหลักวิเคราะห์องค์ประกอบด้านต่างๆประกอบด้วยองค์ประกอบด้านวัตถุดิบและด้านพลังงานซึ่งเมื่อเข้าสู่กระบวนการจะเกิดเป็นผลผลิตและของเสียโดยในที่นี้วัตถุดิบคือการสร้างความเป็นธรรมในสังคมและการปฏิรูปการศึกษาและบุคลากรพลังงานคือทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมการเกษตรอาหารและพลังงานซึ่งเมื่อเข้าสู่กระบวนการจะเกิดการลดความเหลื่อมล้ำและพัฒนาโครงสร้างเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนการพัฒนาโทรคมนาคมการพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานและนำไปสู่ผลผลิตส่วนของเสียคือกระบวนการให้ความสำคัญกับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันและเพื่อให้การศึกษาวิจัยครั้งนี้บรรลุผลลัพธ์ตามวัตถุประสงค์แห่งการก้าวข้ามวิกฤตและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศการบูรณาการแนวคิดของกลุ่มนักศึกษาหลักสูตรจิตวิทยาความมั่นคงรุ่นที่ 115 กับนโยบายและการดำเนินงานโดยรวมของฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายตุลาการซึ่งเป็น3เสาหลักของการพัฒนาประเทศจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องดำเนินการควบคู่กันไปรวมถึงสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องมีทัศนคติที่ดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องผ่านการปฏิบัติการข่าวสาร Information Operation หรือ IO
ทำให้ทุกคนรู้อย่างเท่าเทียมกันนะครับรู้ว่ามันคืออะไรนะครับแล้วก็เชื่อปฏิบัติตามในสิ่งที่ควรจะเป็นดังนั้นคนไทยทุกคนในประเทศเนี่ยก็น่าจะดำเนินงานหรือทำงานพร้อมๆกันพาพวกเราไปสู่จุดมุ่งหมายที่เราต้องการครับ
ผลการศึกษาครั้งนี้สรุปได้ว่าพื้นฐานของการแก้ไขวิกฤตในประเทศคือการรู้และเข้าใจ สาเหตุที่แท้จริงของปัญหา เพื่อการแก้ไขความไม่รู้ไม่เข้าใจได้อย่างถูกต้อง สิ่งสำคัญคือการปฏิรูปการศึกษา ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาคนอันเป็นฐานรากของการพัฒนาประเทศ รวมทั้งปลูกฝังวัฒนธรรมของหลักธรรมาภิบาลอย่างมีเหตุผล สร้างอาชีพ สร้างรายได้ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมนำไปสู่การลดปัญหาคอร์รัปชันและการบริหารงานแบบมีธรรมาภิบาล นอกจากนี้การปฏิรูปสื่อมวลชนและการข่าวก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับประชาชนอย่างเท่าเทียมกัน